เคยูเคสตูดิโอ
โอเคครับทุกคน ดูทรงผมผมดิ โอ้ยตัดได้แล้ว เดี๋ยววันนี้ ผมไม่ได้ไปขี่รถเล่นไม่ได้ไปอะไรนะครับเดี๋ยว ผมจะมาพาทุกคนไปตัดผมนะครับ ไม่ไปตัดที่ร้านนะครับแต่ตัดเองครับจากที่ผมมาอยู่กรุงเทพ ประมาณ ปีกว่าๆครับผมจำความได้ผม ไปตัดผมที่ร้านนะครับได้ประมาณ สองสามครั้งครับนอกนั้นผมตัดเองหมด เรามาดูกันว่า ตัดแล้วจะออกเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน Let's go ครับก็นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาจากที่บ้านนะครับ ปัตเตอร์เลียนครับปัตเตอร์เลียน มีครบทุกอย่างครับ แต่ก่อนผมอยู่บ้านผมก็รับจ้างตัดผมนะครับ ศึกษาทาง YouTube ครับ ก็มาอยู่กรุงเทพก็ ไม่ค่อย อยากให้ช่างตัดครับมันไม่ถูกใจก็เลยจัดการเองเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมตัดผมกัน ไป ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับ ก็ผมจะตัดเป็นทรงเปิดข้างนะครับเปิดข้างเปิดข้างอย่างเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะใช้เบอร์สามเบอร์สามในการ ลองขึ้นทรงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มาเซตผมจับผมให้มัน โอเคก่อนแล้วเราก็มาเริ่มตัดกันโอเคนะครับ โอเคเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราเพื่อที่จะตัดไปข้างนี้ นี่ครับเบอร์สาม โอเค พอเสร็จข้างนี้แล้วเราก็เอาเบอร์สองขึ้นมาใส่ นี่ครับเบอร์สอง โอเคพอเบอร์สองเสร็จแล้วเราต่อไปก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ โอเคทุกคนผมคิดว่ามันโอเคละ ฝั่งนี้นะต่อไปเรามาจัดการฝั่งนี้ต่อ โอเคครับก็ จัดผมฝั่งฝั่งนี้ นะครับ ให้ มันดูตัดได้ง่ายครับทุกคน ฝั่งนี้ตัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย ก็เบอร์สามเหมือนเดิมครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะตัดยากกว่าฝั่งนี้อีกนะครับ ขออนุญาตดูกระจกนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเบอร์สองครับ โอเคครับเบอร์สองเสร็จแล้วต่อไปเป็นเบอร์หนึ่ง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดด้วยการใช้กรรไกรซอยนะ นี่นะครับทุกคนกรรไกรซอย เห็นไหม เล็มตรงปลายเฉยๆนะ ไม่ต้องถึงโคนผม ต่อมาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมพอผมลงปุ๊บมันก็จะ ดูเท่ดูเท่ครับทุกคน แล้วเราก็หวีจัด เซตผม นะดูข้างนี้มันจะสูงสูงนะแล้วก็ ใช้กรรไกร เล็มเล็ม แล้วก็ แต่งด้วย กรรไกรซอยครับ โอเคเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูว่าเออมัน เป็นแบบไหนสวยไหมอะไรไหม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับทุกคนนี่ เป็นไงดูดูดู อีกรอบนึงรอบนึงให้ รอบนึง โอ้ยอย่างเท่อะครับทุกคน ถึงมันจะแบบไม่ เป๊ะไม่อะไรก็ ก็โอเคสำหรับผมครับ ก็ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้อะไร เราตัดเป็นเรามีฝีมือ ประหยัดได้ประหยัดครับทุกคน แล้วช่วงนี้เป็นยุคโควิดด้วยก็ไม่ค่อยอยากจะไปครับร้าน ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน